สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาว Facebook ชาวทวิตเตอร์และชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้พี่วายโยตื่นไวเนาะก็เป็นความเคยชินนะที่มาอยู่บ้านนะตื่นไวก็วันนี้ก็เลยเข้าทำงานไวก็วันนี้ก็เลยแบบ บุกโรงครัวของไซมอนเรา วันนี้จะมาดูกันว่าโรงครัวของไซมอนเนี่ยวันนี้ทำอะไรให้พนักงานกินนะคะอ่ะแล้วมาดูหน้าตาอาหารกันแล้วมาดูหน้าตาแม่ครัวของเรานะคะที่ ทำอาหารให้เรากินอยู่เกือบเกือบทุกวันนะคะ คนแรกเลยนะคะ คนแรกเลยนะคะ พี่สาวของเราค่ะ วันนี้โรงครัวมีอะไรคะพี่สาวแนะนำหน่อย
ค่ะ อ๋อมีทอดมันค่ะแล้วก็
วันนี้ทำทำสิ่งทอดมัน
ค่ะแล้วก็ต้ม
ทำเยอะมากทำเยอะมาก
เยอะมากค่ะ
อ่าแล้วคนที่สองของเราแม่แดงค่ะ
คนที่สองค่ะ แม่แดงค่ะต้มกระดูกหมูผักกาดดองค่ะ
อ่าวันนี้โรงครัวทำอะไรคะ ต้มจืดกระดูกหมูผักกาดดองอ่าแล้วอิสลามกินอะไรอะมีกระต้มกระดูกหมู
อ่าต้มปลาค่ะ
ไหนคะ
ต้มส้มปลาค่ะ
น่าอร่อยมากเลยค่ะ
อ๋อ อันนี้อิสลามกินข้าวต้มปลานี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อ เพราะว่าเราคนใต้ส่วนมากจะเป็นอิสลามพนักงาน อันนี้ทำเยอะมากเลยทำไปไหนบ้าง
ค่ะ เยอะมากค่ะ ไปสตาร์ค่ะ อันนี้ของเราค่ะ
อ๋อคือของเรามีสองที่
ใช่ค่ะ
ก็คือมีที่ไซไซมอนป่าตอง แล้วก็ที่ไซมอนสตาร์ทำไปสองที่
ใช่ค่ะ
ก็คือวันหนึ่งทำเยอะนะ พี่สาวเนาะ
ค่ะเยอะมากค่ะ
เยอะมากเลยแหละ
ค่ะ
ต้มส้มปลา ต้มส้มปลา
เห็นไหมคะวันนี้กับข้าวน่ากินอีกแล้วนะคะ ต้มจืดผักกาดดองใส่กระดูกหมูนะคะ แล้วก็ทอดมันนะคะน่ากินมากมายนะคะ เดี๋ยวมาเจอตอนที่พี่วายโยกินข้าวเลยนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแม่ครัวทั้งสองนะคะ ที่น่ารักทำกับข้าวให้เรากินทุกๆวันนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันตอนชวนชิมเลยค่ะแม่ครัว แม่ครัวสดสวยนะคะนะคะ
ค่ะ
แม่ครัวสุดสวยค่ะ
แม่ครัวป้าแดงค่ะ สดสวยจริง ๆนะคะ
แม่ครัวสุดสวย
ทำอะไรคุณแม่ทำอะไร
อ๋อ เขาเรียกอะไรอ่ะ
อ๋อ ไอ พี แอล
ใช่ค่ะ
นี่มาทำอะไรตักกับข้าวเหรอคะ
จากกับข้าวค่ะ
อือหือนี่ตักให้ใครคุณแม่
อ๋อตักรวมกันค่ะกินหลายคนค่ะ
อ๋อหนึ่งมัดค่ะดูกระดูกหมูน่ากินมาก อืม
อืม เนี่ยอันนี้ใส่ทอดมันก็ได้
เปื้อนน้ำมัน
ทอดมันปลากายค่ะจากระยองหรือเปล่า
แม่ตอแหลหรือเปล่าเนี่ยถ้ามันปลากายเดี๋ยวเสียชื่อนะ
อย่า
เออทอดปลาอะไรพูดให้ดี
ปลาอะไรคะ
เออก็ปลาทั่วไปแหละคุณแม่
ไม่รู้จะ
เออใช่
เออ
ไปหาทอดมันปลากายเดี๋ยวเขาด่าเอานะ
เออมาแล้วค่ะพี่สาวตักให้หนูหน่อยค่ะ อันนี้ใส่
ค่ะ
อันนี้ใส่ต้มค่ะ
ค่ะ
ขอกระดูกหมูสองชิ้นทอดแท้นะคะ
ได้เลยค่ะ
อืมน่ากินมาก
จัดไปเลยค่ะ
น้ำค่ะน้ำค่ะ
จัดหนักจัดเต็มค่ะ
อ่า แล้วก็ทอดมันเลยค่ะใส่
ค่ะ
ถาดนี้คือ
อ่า
ไม่ใช่ ต้องบอกก่อนนะคะว่าถาดเนี้ย <coughs> คือมันนานมากเลย ตั้งแต่สมัยพี่ว่าโยมอยู่ใหม่ๆอ่ะ แต่ตอนนี้ก็คือก็ยังอยู่อ่ะที่ภาพกี่ปี อยู่มานานมาก อืม สดซุปเลย ทอดมัน วันนี้เรานั่งลงมากินข้าวที่โรงครัว อืม ประหยัดไปมื้อนึง คือประมาณว่า มาทำงานแล้วไม่มีเงินก็ไม่ต้องกลัวอดตาย เพราะว่าบริษัทเขาเลี้ยงเรามื้อหนึ่งนะคะ
จะไปถึงไหน
อืม ต้มจืดผักกาดดอง
มามาเดี๋ยวให้เอาไปเอารถพนักงาน
เป็นสวัสดิการให้กับพนักงานครับ อืม กระดูกหมู ชอบมาก แทะ
เดี๋ยวฝากฝากรถกับข้าวให้รถนี่ไปรถพนักงาน
อืม หยอดน้ำปลาหน่อยนะ ฟิน
ไม่
อืม
ก็แกบอกเนี่ยผมเพราะผมบอก
เพิ่มความฟินของกระดูกหมูต้องหยอดน้ำปลาลงนิดนึงนะ เพราะว่าช่วงแบบกิน อืม อร่อย อืม อืมหล่น
แล้วเธอทำไมถึงยาวนะคะ เอาไหนบอกว่าเขาไม่ให้ต่อยาวไง
ค่ะ ยังไงเดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ก็เอามาฝากพอหอมปากหอมคอสำหรับคลิปนะคะ อืม โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ